เป็นยังไงป๋าที่ป๋าขับไป
มันดัง
มันดังใช่ไหมเวลาเลี้ยวหรือเวลาอะไรลงหลุมลงอะไร
ทั้งเลี้ยวทั้งลงหลุม
เหรอ นี่ครับ เบ้ามันจะขึ้นมาสูงมากเลยครับเนี่ยมันจะไม่ชิดตรงนี้เลยนะ เบ้ามันจะโชคมันจะดันขึ้นมาคือลูกปืนมันเสีย นี่เห็นไหมครับ หรือว่าถ้าเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเสียงมันก็จะกึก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 นี่คืออาการเบ้าโชคเสียนะครับผมเวลาลงหลุมลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เสียงมันจะดังกึกกึกกึกนะครับเลี้ยวก็กึกนะครับเนี่ยคือเสียง เบ้าโชคครับเนี่ย ตัวนี้น็อตตัวนี้ชอบหมุนตามนะครับตัวใหญ่เนี่ย เขาจะหมุนตามเราต้องคอยล็อกเขาไว้ มันจะมี2ตัวครับน็อตตัวนี้นะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะแน่นหน่อย แต่ถ้าเรามีปืนยิงก็ไม่มีปัญหาครับ แต่นี่เราไม่มีปืนที่ยิงแรงมันไม่พอตัวมันเล็กครับปืน เราก็อาศัย ยิงเอาตอนถอดออกแล้วนะ หมุนน็อตให้มันคลาย หายจากแน่นแล้วเราค่อยเอาปืนยิงเอา หมุนน็อตตรงเบ้าโชคออกนะครับผมมีอยู่3ตัว อันนี้มันโผล่ขึ้นมาเยอะเลยเนาะ มันดันขึ้นนะ จะหนักครับไหมเลยฮะลูกปืน นี่เหลือแต่เหล็กกับเหล็กครับ <laughs> ลูกปืนเบ้าโชคเรียบร้อยครับเนี่ย <laughs> หมุนตามด้วย ถอดโชคนะครับไม่ต้องถอดเพลาถอดอะไรออกทั้งนั้นนะครับ
ลูกปืนปกติมันพอติดตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ เอาก็มันแน่นเนี่ย มันไอตัวนอกนี่เรียบร้อยไง นี่ไอตัวนอกมันไปแล้วนี่ <laughs> มันหลุดออกจากเบ้าเลยอ่ะดูเลย นี่นะ มันหลุดออกจากเบ้าตัวนี้เลยนะ <laughs> นี่ไอตัวนี้มันก็ดันนะไอตัวนี้นะ ได้เว้ย เอาตัวหดสปริงครับ สองข้างเลยครับตัวหดสปริงเพื่อจะให้สปริงมันสั้นแล้ว เอาลูกปืนออกนะครับหมุนน็อตตัวนี้ออกนะ นี่ครับผม นี่ครับ นี่คือเบ้าตัวใหม่ครับ นี่เรียบร้อย
อ่ะใส่
ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เบ้าโชคเข้าไปครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะครับผม ของใช้ได้ก็เลยเอามาเปลี่ยนนะ โดยไม่ต้องซื้อใหม่ครับ โอเค จากนั้นเราก็เอาประแจย้ำๆหน่อยนะครับ เอาโชคเปลี่ยนไม่นานหรอกครับโชค ถ้ามีเครื่องมือแบบนั้นนะ ปืนยิงก็เร็วครับ เรียบร้อยครับข้างบน คราวนี้เรียบร้อยแล้วครับปิดเลย
ธนาคารอะไรลุง ธนาคาร
นี่เห็นไหมพอใส่ไปแล้วมันจะเรียบเลยครับมันจะไม่นูนขึ้นเลยนะ โชคมันจะไม่ดันขึ้นเนี่ยคือลูกปืนมันไม่แตกนะอย่างนี้นะ เอาน็อตเข้าไปเรียบร้อยครับร้อยไปตัวหนึ่งแล้วตัว200เข้าไป นี่ ครับ นี่เรียบร้อยครับ
อ๋อไปนั่นคือว่าไปปะยางเลย
ร้อย เออ
อ้าวจอดนี่คือ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมเปลี่ยนโชคก็ เรียบร้อยครับ
แน่นบ้างไหม
แน่นครับแน่นปึกแล้วไม่มีปัญหาแล้วปะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับ